ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขนครับมื้อนี้เนาะครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
อี พี สองครับพี่น้องนี่ได้เมนูยังเบาสันเนี่ย
นี่น้องน้องควายครับผมมื้อนี้
เอ อน้องควายเนาะครับ
ครับโดนๆเที่ยนะนี่
อยู่ครัวต้นกล้าฟาร์มพี่น้อง
แม่นเพิ่นเอาไว้ให้
ครับเบิ่งที่ล่ะคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยไข่สาไหม
เบิ่งครับ โอ้
โอ้น้ำลายแตกเลยเนี่ยเอาเอาเลยพี่สันเอา
มาจัดเลยเนาะ
อืมเอาเลยเอาเลยสีสีกินคือนั่งกินเลย
แม่นเลยบ่ตัวนี้เขาเอิ้นหยังวะนี่
เฮ้ยอย่าง
เอิ้นหยังจำบ่ได้ก็กินไปโลดเนาะ
ว้าเสียบครับ อืม
อืม
อืม เอาไว้ผม ว้า เสียบเด้อ อืม อืม อืม
คำ
อืม
คำน้อยๆเลย
อืม อืม มากินจะเสียบมันไข่สาที่พี่น้องเอ้ย คักนี่ดิอ่ะไอ้ที่ทางหลังไปเด้อ เอาเลยเอาทางข้างนะเจ้า อืม พี่น้องเอ้ยไข่สาไง อืม อืม อืม
เนี่ยหากล้วยครับ อืม
อืม อืม
โอ้ดึงก็บ่อยากขาด
มีดบ่
เอามีดป่ะ
มาคือเสียบอย่าง ขอเนี่ยทำกัน
โอ้ยเบิ่งครับ หากล้วยครับ
หากล้วย อืม จำเจียวกันครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม มันสุกบ่ล่ะ
โอ้ต้มไปโดนแล้วนะ
เอามา
อืม ขนาดเนื้อดิบเขาก็กินดิบดอก
อืม อืม
หาก
มามาที่มึงเนี่ย
โอ้
เจ้าของ เจ้าของธุรกิจเพิ่นนะครับเนี่ย
เบิ่งครับ
เออ
เจ้าบ่ชิมบ่
อืม น้องไปกิน
เจ้าของเพิ่นบ่กินมั้ย
ยิ้มละ
เพิ่นถือเพิ่นถือ
อืม
คือยังมันหนัก
<laughs> อืม
โอ้แซ่บอีหลี
เนาะนี่มันอันเพิ่นซอยก็เสียบเลย
อืมส่วนมากกินแต่น่องงัว
อืม อันนี้
อันนี้ก็น้องงัวเลย
<laughs> เอาบ่
น่องควายตัวนี้
น้องงัว
น่องงัวตัวนึง
อืม อืม
ออกไม่ล่าสุดเลย
ว่า อืมนี่แหละปากครับ อืม
มีบุญได้กิน
อืมแซ่บ โน่ทั้งนี้นะมามายังหลังนะ
เอาเลยครับ
เพิ่นไม่เห็น อืม
โอ้
พี่น้องเพื่อนตามหาเนี่ยเอ้านุ่มมึงเลยไปเลยมา
อืม
อืมเราดีไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
อืม เบอร์นุ่มมึงเลย
นุ่มเลยแซ่บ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 เส้นแซ่บครับเส้นแซ่บ
อืม นี่นะครับ
ลองเบิ่งเจ้าของอ่ะ
เอาเลยครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กิน
อืม
ตามสบายครับตามสบาย
เออ เลี้ยงไว้หลายๆเด้อ
คนเลี้ยงบ่กินเพิ่น
<laughs> บ่จังไก่มื้อคืนแม่นบ่
อืม
บ่ขายไว้ถ้ากิน
อืม
เจ้าของบ่กินเด้ให้คนอื่นกินเนาะ
โอ้สุดยอดดิ
เออ
นุ่มมึงเลยเคยละเอียดน้องเคยอืมโอ้คักเลยเนาะ
อืมบุญปากอีหลีเด้อ
อืม
บ่คิดว่าสิมาบ้านได้
มึงจะเสียไปความมาเนี่ยหืม
ได้กิน
ที่แถวดีครับ
จะกินหากกล้วยได้บ่ยุ่งได้บ่
นี่นี่นี่
บ่
นี่
อ๋อเอาวันสันเจ้า
เอาเลยนี่
มึงใครสามาอืมเฮ้ยขอบังหากล้วยนะเขาว่าหากล้วยอยู่ข้างในมันบ่
อืม
มีบ่ทิศอุ้ยน้ำแตกพากเลยบ่อืมนี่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 ผมมักบังหากล้วยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
สุกบ่ล่ะ
สุกแล้วเนาะนี่ว้านี่นี่นี่หากล้วยไข่สาเอาคำนี้ฝากไปหาพี่น้อง เอฟ ซี ดูทุกคนนะครับเด้อเอา
อืมใส่เข้าไปอือ
อืม
อืมอีกแค่คำมั้งนะ
อืม
แห้งกินแห้งมันแห้งกินแห้งแซ่บ
ครับ อืมอืม <coughs> จงไปออมจังไรเนาะ
อืม
ออมใส่ผักอีเลือดแซ่บๆเนาะพี่น้องเอาไปออมใส่ผักอย่างอย่างแซ่บพี่น้องคอมเมนต์หน่อยได้เลยครับพี่น้องโอ้บุญถือว่าบุญลาปากครับพี่น้องครับมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้พอดีกับมากินกับบ่าวสันอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาให้บ่าวสันฝากช่องจะน้อยครับพี่น้อง
ครับผมครับผมช่องวิสันผ้าขมนะครับฝาก เอฟ ซี จ่าชาตินะครับผมช่องวิสันผ้าขมนะครับ
วิสันพาขม เฟซบุ๊ก เนาะ
ครับ Facebook YouTube กันเพื่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับเอาเนาะครับพี่น้องนะครับฝากในเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี จ่าชาติคันเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องวิสันพาขมครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมนะครับมื้อนี้เอาบรรยากาศอยู่บ้านนะครับเสียงหันอาจสิดังจังน้อยนะครับทางในบ้านก็เปิดเพลงจังน้อยนะครับอยู่ใต้ห่มไผ่มื้อนี้เอาน้องว่ามาฝากพี่น้องนะครับแซ่บๆเลยเนี่ยต้มจุเนาะที่เหลือเข้าไปออมดีกว่าเนาะ
งานไปออมดีกว่า
เอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับการกระทำใดว่าจะได้ที่บนสุภาพขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ